เรามาดูข้อ สอง กันนะครับ ข้อ สอง เป็นระบบสปริงที่ประกอบไปด้วยกี่ element ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก element นะครับ ผมกำหนดตรงนี้เป็น element ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น element ที่สอง ตรงนี้เป็น element ที่สาม ตรงนี้เป็น element สี่ เออไม่เอา เอาสี่อยู่ข้างบนดีกว่านะครับ สี่อยู่ข้างบนนะครับ สี่อยู่นี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้า แล้วก็ตรงนี้เป็นหกนะครับ จุดต่อมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดต่อนะครับ ห้า จุดต่อก็คือผมกำหนดเรียงจากซ้ายไปขวาแบบนี้แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไอ้จุดต่อเบอร์ สอง สาม สี่ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือรูปเขาวาดค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะไม่หมุน แต่จริงๆ ก็คือมันมันก็ควรจะเป็นเป็นแท่งๆเนาะ แล้วก็มีล้อนะ ประมาณนี้นะครับอ่ะผมวาดไว้เป็นแท่งๆ มีล้อแบบนี้นะ เอาเอียงเชียว อ่ะไม่เป็นไร ประมาณนี้ นะ อ่ะวาดใหม่ มันเอียงก็ เนี่ยก็มันก็ไม่มี เอ่อ มันก็จะไม่หมุนไม่อะไรนะครับ ก็คือนึกนึกภาพออกนะครับ เหมือนเหมือนตัวอย่างที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ ก็จะเป็นเป็นบาร์นะครับ ก็จะเป็นบาร์แล้วก็มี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 ล้อมีล้ออยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยอยู่มีกำแพงกันแบบนี้นะ ไม่ให้มันหมุนนะครับ ก็เป็นหมดเลยทั้งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ อันนี้ผมวาดให้ดูอันเดียวก็พอนะครับ ตรงนี้ก็มาตรวจสอบนะครับว่า element แต่ละ element เนี่ยมีจุดต่ออะไรเชื่อมกันบ้างนะครับ element หนึ่งมีใครเชื่อมกับใครครับ เบอร์หนึ่งอยู่ซ้าย เบอร์สองอยู่ขวา element สองครับ element สองนะครับนี่สองอยู่นี้นะสองอยู่นี้ก็คือเป็นอะไรครับ มีสองกับสามนะครับ element สามก็สองกับสามครับ element สี่ครับ element เบอร์สี่เบอร์สี่ก็เป็นสามกับสี่นะครับ element ห้าก็เป็นอะไรครับสองกับสี่แล้วก็ element หกก็คือสี่กับห้านะครับ เอาล่ะ ทีนี้เราก็เตรียมประกอบสมการ ตอนนี้ก็จะต้องมีทั้งหมด ห้า สมการนะครับ เพราะฉะนั้น stiffness matrix ของเราก็จะเป็นห้าคูณห้านะครับ ก็ก็เช่นเดิมนะครับ ก็คือแถว หนึ่ง ก็สัมพันธ์กับ node หนึ่งนะ แถว สอง สัมพันธ์ node สอง แถว สาม สัมพันธ์ node สามเนี่ยนะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็คอลัมน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็สัมพันธ์กับแต่ละ node ไปนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ผมใช้ปากกาสีเดียวกันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมันจะได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรานับเอานะครับว่ามันมีมันมีมันมีกี่ตัวนะครับ ทีละสี่นะครับอ้าว element เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งก็เชื่อมหนึ่งกับสองนะครับห้านิวตันเมตรนะครับหนึ่งกับสองก็เชื่อมกันก็ห้าลบห้า ลบห้า ห้ากระเถิบมาทางซ้ายหน่อยเดี๋ยวมีอีกหลายตัวนะครับถัดมา element สองนะครับก็เป็นเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับ element สองเบอร์สองกับเบอร์สาม แปดนิวตันต่อเมตรนะครับก็บวกแปด ตรงนี้จะเป็นลบแปด ลบแปดแล้วก็แปด element สามก็สอง สามเช่นเดิมก็บวกอีกห้านะครับบวกอีกห้า ห้า ลบห้านี้ลบห้าแล้วก็ตรงนี้บวกอีกห้านะครับ ถัดมา element สี่นะครับ element สี่ก็จะเป็นสาม สี่นะครับ element สี่ก็ค่า k เป็นสิบนะครับสาม สี่เนาะอันนี้บวกสิบ ลบสิบ ลบสิบ สิบ อ่าแล้วก็ element ห้าเป็นสองกับสี่นะครับอันนี้ยี่สิบนะอันนี้ยี่สิบ ยี่สิบก็เป็นไงครับก็ตรงนี้ก็บวกยี่สิบ ลบยี่สิบ ลบยี่สิบตรงนี้บวกยี่สิบแล้วก็ element หกนะครับสี่กับห้าก็เป็นอีกยี่สิบเนาะตรงนี้บวกยี่สิบเข้าไปลบยี่สิบ ลบยี่สิบตรงนี้แล้วก็ยี่สิบอ่าเพราะฉะนั้นเมทริกซ์ K ของเราก็ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับก็ ประกอบไม่ยากนะครับประกอบไม่ยากถัดมาก็ผมก็เขียน U อะไรให้เสร็จก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับทางด้านขวามือก็จะมี U ยังไม่ใช่ขวามือนะครับก็คือ U หนึ่ง U สอง เนี่ยเมทริกซ์มันต้องคูณกับเวกเตอร์แบบนี้นะ U ห้า นะครับอ่ะใส่วงเล็บให้มันดีๆหน่อยนะครับเขียนลำบากเหลือเกิน โอเคถัดมาทางด้านขวาก็จะเป็นแรงภายนอกผมใช้ F ตัวใหญ่นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ แล้วก็ เอฟ ห้า นะครับ โอเค นะครับตรงนี้เป็นสมการที่ยังไม่ได้ใส่เงื่อนไขขอบนะครับผมก็มามาแก้ตัวเลขตรงนี้นะครับเอามารวมกันตรงนี้รวมกันได้หลายสามสิบแปดนะครับผมก็ ก็ลบ ลบเลยลบเลยตรงนี้ลบสามสิบแปดจำไว้นะสามสิบแปดใส่สามสิบแปดเลยครับเดี๋ยวลืม ตรงนี้เท่าไหร่ครับยี่สิบสามเนาะยี่สิบสาม แล้วก็ตรงนี้ห้าสิบโอเครีบลบรีบใส่แล้วก็จะได้ไม่ลืมนะครับห้าสิบ อ่ะตรงนี้รวมอีกนิดนึงลบสิบสามนะครับ ลบสองที่เลยมันใส่ตัวเลขเดียวกันนะครับลบสิบสาม อ่ะโอเคถัดมาก็มาใส่เงื่อนไขขอบตรงเนี้ยนะครับ U กับ F เนี่ยนะครับก็คือแต่ละโหนดเนี่ยจะต้องรู้ U หรือรู้ F หรือความสัมพันธ์ระหว่าง U กับ F นะครับไอความสัมพันธ์ระหว่าง U กับ F เนี่ยนะครับถ้าเขียนสมการแค่ห้าสมการเนี่ยมันมันจะแก้ไม่ค่อยถนัดต้องต้องจัดรูปนะครับจริงๆผมคิดวิธีไว้แล้วล่ะว่าจะทำยังไงนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองเขียนเป็นโค้ดแค่นั้นเองนะครับตรงนี้หนึ่งกับห้าอยู่ที่กำแพงก็สบายครับก็คือ เอ่อ U หนึ่งเป็นศูนย์ U ห้าเป็นศูนย์นะครับตามสูตรเลยนะครับอันนี้ตามสูตรเลยอ่ะใส่ศูนย์เข้าไป ใส่ศูนย์ ทีนี้มาดูแรงที่จุดต่อสองนะครับ จุดต่อเบอร์สองก็มีแรง สิบ นิวตัน ตรงนี้อะไรครับ ไม่มีอะไรเลยก็คือศูนย์นิวตันนะครับ ตรงนี้อีก สิบ นิวตันนะครับอ่ะจำได้แล้วนะครับ ใส่อะไรครับ สิบ ศูนย์ สิบ นะครับเอ่อสิบ ศูนย์ สิบ นี่ก็คือ สิบ ไปทางขวาก็เลข สิบ ก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายลบอะไรนะ ก็คือไปทางขวาเครื่องหมายเป็นบวกนะครับ ไปทางซ้ายเครื่องหมายเป็นลบนะครับ อันนี้เรากำหนดเครื่องหมายไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ finite element เนี่ยนะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ ตรงนี้แก้สมการไหนครับ ก็เอาสมการ สอง สาม สี่ มาแก้นะครับ สอง สาม สี่ มาแก้นะครับ แก้ออกมาได้ u สอง u สาม u สี่ นะครับ เมื่อรวมกับ u หนึ่ง เท่ากับศูนย์และ u ห้า เท่ากับศูนย์แทนเข้าไปในสมการที่ หนึ่ง และสมการที่ ห้า ก็จะได้ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ ห้า รวมกันจะต้องได้ลบยี่สิบนะครับ มันถึงจะสมดุลได้ จริงๆแล้วถ้าเราใช้ Mathematica นะครับ สามารถพิมพ์สมการนี้เข้าไปเลยนะครับ ให้มันลุยออกมานะครับ มันลุยมันจะแก้ทั้ง U ทั้ง F มาพร้อมกันเลย ห้า ตัวนะครับ มันลุยได้นะครับ ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ผมคิดว่ามันมันมีวิธีการเขียนโปรแกรมที่ที่อาจจะใช้อาจจะใช้เมทริกใหญ่หน่อย แต่ว่าแก้ทีเดียวแล้วออกมาเลยนะครับ ซึ่งผมคิดไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองแค่นั้นเองนะครับ หลังจากได้ เอฟ หนึ่ง เอฟ ห้า ก็เก็บไว้ไปตอบนะครับ มันเป็น reaction นะครับภาษาทางกลศาสตร์เราเรียกว่า reaction เนอะแล้วมันจะต้องทำให้เกิดสภาวะสมดุลเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา U เนี่ยเข้าไปหาแรงในแต่ละ element นะครับ ผมเขียนให้ดูสัก element หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอา element element หนึ่งเนี่ย element หนึ่งเนี่ย element หนึ่งมีอะไรครับ element หนึ่งมีค่า k เป็น ห้า ถูกไหมครับ ก็ใส่อย่างนี้ ห้าลบห้าเอ่อลบห้า แล้วก็ ห้า อย่างนี้นะ แล้วก็คุณก็ใส่ u หนึ่ง กับ u สอง ซึ่ง u หนึ่ง มันเป็นอะไรครับ u หนึ่ง เป็น ศูนย์ ครับ แล้วก็คุณก็เอา u สอง ตัวเดียวนะครับ ที่หาได้มาใส่ ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงนี้คุณก็เป็นไงครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ของ element หนึ่ง กับ เอฟ สอง ของ element หนึ่ง นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขเดียวกันแต่เครื่องหมายตรงข้ามนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเอ่อมันจะต้องเกิดสภาวะสมดุลนะครับในในในหนึ่ง element เนี่ยสปริงตัวเดียวเนี่ยจะต้องเกิดสภาวะสมดุลเป็นชิ้นส่วนที่รับแรงสองแรงนะครับ จะสมดุลได้ก็คือแรงจะต้องอยู่ในแนวเดียวกัน และก็ทิศทางตรงข้ามกันนะครับสำหรับอีกห้า element ที่เหลือก็ไปเขียนมาให้ผมดูนะครับ ว่ามันได้ค่าเท่าไหร่นะครับ